เสื้อชีฟอง à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นชีฟองผ้าพื้นนะคะ ตัวผ้าเขาจะเป็นชีฟองแบบมี texture ในตัว คือตัวพื้นเขาจะเป็นเนื้อเยื่อไม้ แล้วก็แต่งเป็นแบบเป็นผ้า texture แบบป๊อปออกมาเบาๆอย่างนี้นะคะ ด้านบนช่วงอกเขาจะเป็นคอกุ้นหลบใน แล้วก็แต่งเป็นมุก ด้านหน้าตัวนี้ปลดจริงได้หมดนะคะ แล้วก็คอกว้างใส่สบาย แต่งด้วยระบาย 2 ชั้น ด้านหน้าเขาก็จะเป็นระบายมาชนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบจบริมผ้าด้วยเทคนิคพิเศษนี่จะไม่ได้พับเย็บธรรมดานะคะ อ้อมยาวจนถึงด้านหลังเนี่ยจังหวะไหล่ช่วงเนี้ยค่ะ มันก็จะเหมือนยาวลงมา คือมันก็จะไล่ slope กันไปนะคะ แล้วก็ลูดให้มันมี volume ของผ้า ช่วงลำตัวก็เรียบๆ ตัวนี้ใส่สอดด้านในเหมือนที่น้องนางแบบใส่สวยมากนะคะ หรูมาก คือ match ได้หลายลุค และด้วยความที่เขาเป็นมุกเขาสามารถ match กับซิ่น match กับกระโปรงได้ คือออกมาแล้วก็ดูหรู แล้วก็ยังใส่สบายนะคะ ทรงแขนยาวนะคะ เป็นรูดโดยรอบ แล้วก็ไม่มีรั้งถ่วงด้านในนะคะ เขาก็จะเน้นแบบทิ้งๆถ่วงๆ เล่น volume ผ้า มาทั้งหมด 3 สีนะคะ เป็นโทน match ง่ายหมดเลย อันนี้จะออกเป็นสีแบบสีครีมโอรสนะคะ ตัวนี้สีชมพูปูนๆ แล้วก็ตัวนี้สีกรมนะคะ เป็นสีแบบใส่ง่ายๆทั้ง3